น่าสงสัยไหมคะ ขายดีแต่ทำไมเจ๊งได้ โค้ชทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของธุรกิจ รูรั่วต่างๆ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีสินค้าในสต็อก ฟังคลิปนี้ดีๆนะคะสำคัญมากเลยธุรกิจที่เจ๊งนี่เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่ง สต็อกบวม ของเต็มสต็อกเลยค่ะ ขายไม่ออกเงินก็จมอยู่ในสต็อกนั่นแหละ สอง ลูกหนี้บาน ใครขายแล้วปล่อยเครดิตหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนบางทีลูกค้าดึงไปสี่เดือนไอ้ยา เงินจมอยู่ในลูกหนี้ด้วยนะคะเนี่ยเป็นข้อที่สองข้อที่สามเงินสดขาดสภาพคล่อง อุ้ยอันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่มีเงินหมุนเวียนธุรกิจจะเดินต่อยังไงล่ะคะอ้าวแถมให้อีกข้อ รายจ่ายสูงมาก จะดูเฉพาะยอดขายไม่ได้นะคะ อันนั้นมันเป็นหลุมพรางนะคะ ยังไงโค้ชขออวยพรให้ทุกธุรกิจ ขายดีเฮงเฮงปังปังมีกำไรงามงามทุกธุรกิจเลยนะคะ